สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน <laughs> มันจะให้โทษยาย ว้า นั่นแหละครับพี่น้องเอฟซี อีนิ่งอีนาย <laughs> อีห่านี่ปฏิติดคุกซ้ำเท่าได้นี่ เบิกความเท็จได้บัดนี้ แล้วทนวยก็จะติดคุกด้วยนะทีนี้นะ จะทำเป็นเล่นนะ <laughs> เขาซักบัดนี้ อะอะแล้วมันนี่มีการซื้อขายกันจริงหรือเปล่า ศาลถามทีนี้ อ๋อ มีการสาบงสาบานแน่บัดนี้ ค่ะ จริงค่ะ อย่าโกหกนะ ซื้อขายกันจริงค่ะ <laughs> ซวยหมาเลย ทนวยบอกให้พูดค่ะ ทนวยบอกให้โกหกไปเลย พูดแบบนั้นแบบนี้นะ เอ้า ทนวยพูดทำแบบนั้นได้ยังไง เอามันไปตามทำเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ อาเลยแล้วครับพี่น้องเอฟซีนะ อันนี้แหละครับนะ จะซวยหมาไปด้วยนะ <laughs> มีคนเบิกความเท็จ มีการรวมหัวกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้รอดจากความผิด แต่ก็ไม่รอดครับ ยังไงก็ไม่รอดครับพี่น้องเอฟซี รอดยาก กูบอกไว้เลย การที่พวกมึงให้สัมภาษณ์ บักขัวลูกนิมิตมันไม่ได้มา มันไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขายิ่งเซฟตัวเอง การที่อะไรมีการสัมภาษณ์กัน แผนกทำคลิปวิดีโอก็ทำไว้เพราะอะไร กลัวพลิกดินไง พันไม้ นับพันไม้กี่ต้น พี่พันอะไร หมอนทองค่ะ พันระยะสั้นค่ะ เอฟซีส่งมาให้ โอ้ ดีจังพี่ พูดยิ้มแล้วบัดนี้ <laughs> กล้วยอะไร พันน้ำว้า พันน้ำว้า นะ พันน้ำว้า แต่หยวกเน่า <laughs> หวายน้ำขาวแต่ยอดดำ <laughs> เรียบร้อยครับ สิเหลือติ คิดว่าสิรอด บ่รอดยากแล้วครับ <laughs> กูบอกเลยรอดยาก เตรียมตัวเข้าคุกเลย <laughs> เตรียมตัวเข้าคุกเลย กูบอกไว้เลยนะ จะใช้แผนนี้ใช่ไหม <laughs> รอดยากครับพี่น้องเอฟซี บอกไว้เลยนะ มึงจะไปวิ่งเวลาอะไรก็แล้วแต่ มึงจะไปขอความเป็นธงเป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่ทนายท่านอื่นเขามีแต่บอกว่ารับสารภาพซะ รับสารภาพซะ หนักจะได้เป็นเบา เขารู้ทั้งรู้ว่ามันผิด แต่ยังไงครับ มันก็เป็นสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ เป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะไปขอความเป็นธงเป็นธรรม เพื่อที่จะไปเรียกเงินกับลูกความจริงหรือเปล่า คิดว่าอีนี่ไม่ได้เสียหรือเปล่าครับ อีนี่เสียหรือไม่เสียครับ ในนิทานเรื่องนี้ มันต้องคิดเอาอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ไปต่อว่ากันหลังไมค์อีกทีนี้ บอกว่าอะไรค่าวิชาชีพแพงอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ธรรมดาแหละ มันก็เอาทุกช่องทางแหละเนาะ มึงก็ไม่ใช่หน้าแม่มันใช่ไหม ว่าจะไปทำให้มึงฟรีๆ การที่มันมาพูดเอาใจมึงก็เพราะอะไรมันอยากทำคดีให้มึงต่อ ในใจมึงก็จะได้ถึง8ศาลนู่นแหละนะมันน้อยโพด3ศาล <laughs> อุทธรณ์อันเดี๋ยวชั้นต้นนะอุทธรณ์ก็ฎีกาแหละทีนี้ ที่แต่เสียกับเสียครับ ถ้าไม่หลุดปุ๊บไม่หลุดครับพี่น้อง FC ทู่มึงมีแต่เสียกับเสียไง เสียกับเสียค่าเดินทางค่าวิชาชีพทีนี้ มันครั้งละเท่าไหร่ครับมึงจะหาเงินให้บังอันนี้เหรอ อีสัตว์นะ <laughs> เดี๋ยวก็จะตามมาแปลงที่2อีกนี่ เขาก็เร่งให้อยู่นะ เขาก็เร่งให้อยู่นะ เปลี่ยนคนใหม่ทำงานบ้างนะ <laughs> มันจะไม่ได้เสียใจนะ มันจะได้ไม่เสียใจนะ <laughs> นะครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญจะไปร้องเรียนชาวบ้านด้วยครับเอาเลย เอาเลยกูสนับสนุนไปเร็วๆนะ กูสนับสนุนไปเร็วๆอย่าขี้คุยนะอย่าขี้โม้นะ <laughs> ถ้าไปเร็วๆ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะมาเป็นพยานให้นะว่ามีการซื้อขายกันนะ แล้วทีนี้จะพากันเข้าคุกเร็วๆนะ <laughs> ถ้าชาวบ้านพร้อมใจกัน ว่ามีการซื้อขายในที่ตรงนั้น แล้วว่าไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรกันไม่ได้มาร่วมหุ้นร่วมอะไรกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง FC ซวยหมาเลยนะ แล้วเจ้าของเดิมก็วอนนอนคุกด้วยครับทีนี้ ทำไมถึงไปเล่นกับเขาด้วย เขาสั่งให้พูดอะไรก็พูด เขาสั่งอะไรให้ทำก็ทำ อันนี้แหละครับ เขากำลังอะไรครับจะหาเรื่องให้เจ้าของเดิมครับทีนี้ <laughs> เพราะอะไรครับจะให้ตัวเองรอดไง ทำทุกวิถีทางตอนนี้มาเล่นใครครับเจ้าของเดิมว่าเจ้าของเดิมเป็นคนบุกรุกว่าเจ้าของเดิมเป็นคนอนุญาต นะครับพี่น้อง FC ตอนนี้จะเล่นแผนนี้ โอ้เข้าไปทำประโยชน์โอ้ยแบ่งกันช่วยกัน นะช่วยกันปลูกโอ้เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมไม่มีแรงเอาลูกเขาล่ะ ลูกเขาไม่มีหรือ ลูกเขาทำไมไปเช่าที่คนอื่นวะ แล้วมีการขายจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ขาย400,000แล้วไปซื้อรถปิกอัพจริงหรือเปล่ามึงจ่าย200,000ก่อน อีทาตั้มนั่นก็ไปซื้อรถปิกอัพ น้อง ของเจ้าของที่เดิมก็ยังพูดเลย ได้เงินมาแล้วปุ๊บก็ไปซื้อรถปิกอัพใช่ไหมน่ะ นะครับพี่น้อง FC ให้มันโกหกไป <laughs> ให้มันโกหกไปนะขายปุ๊บไปซื้อรถปิกอัพปั๊บเห็นไหมครับพี่น้อง FC <laughs> โอ้แบ่งกันร่วมลงกันลงทุนเนาะแต่ไปจ้างอีสางเขียวนี่นะ <laughs> เขาต้องเอาแปลงข้างเคียงไปสอบอยู่แล้วเหรอพี่น้อง FC นะ เอาก็บอกเลยครับ ถ้าแปลงข้างเคียงเบิกความเท็จอีกซวยหมาอีกทีนี้นะ แล้วเขาจะพูดตามความจริงนะทีนี้นะ <laughs> แล้วใครจะพูดจริงพูดปลอมนะแล้วผู้นงผู้นำก็จะไปด้วยทีนี้ ไปเป็นพยานอยู่แล้วนะ ผู้นำก็ต้องพูดตามความจริง ถ้าไม่พูดตามความจริงซวยหมาครับคุก ให้การเท็จเบิกความเท็จอีก ต้องพูดตรงไปตรงมานะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับพี่น้อง FC ไม่มีแรงก็ส่งคืน ว้าว ส่งจังไหนเนาะ ส่งเอาเงินส่งเลยเนาะ ส่ง 400,000 500,000 พุ้นเนาะ ไผจะให้ซื่อๆ พี่น้อง FC พระเจ้าก็คิดโง่เนาะ <laughs> ใครจะให้ใครฟรีๆ ครับพี่น้อง เว้าเอาเว้าคือซื่อๆ ดอกนะ ในคลิปมันก็ชัดเจนแล้วว่ามีการซื้อขายกัน ซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ 40 เห็นไหมล่ะ นะครับ พี่น้อง FC กูบอกไว้เลยรอดยากแน่นอน คิดว่ามึงจะรอดเหรอ มันไม่รอดนะ ตอนนี้อยากมีบทบาท โอ้ จะมาเล่นป่าวงป่าแหว่ง จะไปตามสามเหลี่ยมทองคำ จะไปตามที่ติดถนนอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเร็วๆ มึงอย่าขี้คุย นี่นะครับ ไปมันต้องใช้เงินนะครับ อย่างเงินอย่างนี้ <laughs> เอา ทำเพื่อพลเมืองดีเนาะ สิไปเอาเงินนำเขาเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องควักเงินตัวเองสิ ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นอย่างที่เขาพูดเนาะ อย่างที่เขาออกมาแฉไง ทำเพราะอะไรครับ เพื่อผลประโยชน์ เพื่อเงินสนับสนุน เพื่อเงินสนับสนุนจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ อันนี้แหละครับ นะ กูพูดได้คำเดียว รอดยาก <laughs> นะ กูบอกไว้เลยนะ